สอนวาดโบรูโตะ by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าค่ะ วาดทรงกลมขึ้นมา วาดคาง วาดหน้าจะเอียงๆเหมือนกับครั้งที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ จะเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา เส้นแกนกลางจะเอียงไปด้านซ้ายหน่อยๆนะคะ อ่า ประมาณนี้ จากนั้นจะวาดคิ้วขึ้นไปตามแนวเส้นคิ้วค่ะ วาดจมูกมาให้จรดกับเส้นจมูกที่เราร่างไว้ จากนั้นดวงตาค่ะ ตาเขาจะคล้ายๆกับนารูโตะเลยนะคะ เพราะว่าเป็นพ่อกับลูกกัน เนี่ยค่ะ ตาจะมาแบบนี้แล้วก็อ่าขีดแหลมขึ้นไปประมาณนี้ อ่า ดวงตากลมนะคะ อ่า จากนั้นก็มาวาดปากค่ะ จะยิ้มประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่สัญลักษณ์เลย อยู่ข้างใบหน้า จากนั้นก็จะวาดใบหูนะคะ เห็นไหมคะ ครูพี่เพื่อนจะวาดตามเส้นแนว ตรงนี้หูจะอยู่ตรงนี้พอดี จากนั้นก็จะวาดที่คาดหัวนะคะ สัญลักษณ์ของหมู่บ้าน แต่ว่าคิ้วจะโค้งขึ้นไปประมาณนี้นะคะ จากนั้นวาดผ้าคาดหัวค่ะ จะมีตราหมู่บ้านเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแผ่น ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ โคโนฮะ จากนั้นก็จะเป็นทรงผมนะคะ เอกลักษณ์ก็คือจะมีหน้าม้าใหญ่ๆมาแบบนี้นะคะ แหลมๆ อยู่ประมาณ อ่า สามเส้นนะคะ อ่า ตัวหน้าม้าก็จะปิดคิ้วด้านหน้านิดนึง แล้วก็โค้งมาทางหลังคิ้วด้านหลัง จากนั้นผมก็จะลงมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แหลมๆมาแล้ว จากนั้นตรงส่วนนี้จะเป็นผ้าคาดหัวที่ต่อออกมา อ่า จากนั้นก็จะมีเนี่ยค่ะ จะงอยขึ้นไป และผมจะชี้ขึ้นไปแหลมๆนะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นชี้ขึ้นไปแหลมๆเลย โอเค ตกแต่งนิดนึง จากนั้นก็วาดลำคอค่ะ ลำคอก็ขีดมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นเสื้อค่ะ เสื้อคลุม เสื้อคลุมก็จะเป็นคอ คอตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ปกคอเสื้อจะตั้งขึ้นมาประมาณนี้ จะมีซิป เนี่ยค่ะ จะเห็นซิปประมาณนี้ค่ะ จากนั้นจะเป็นเสื้อด้านใน ก็จะมีเนี่ยค่ะ สองชั้น แล้วก็จะมีสร้อย มีจี้ห้อยแบบนี้นะคะ จากนั้นก็แขนเสื้อคลุมค่ะ จะรอยยับเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะคะ ให้เรา ค่อยๆร่างในส่วนที่เป็น อ่า เป็นแขนก่อน ค่อยมาใส่รายละเอียดรอยยับทีหลังได้นะคะ เดี๋ยวไม่งั้นเราจะงง ตรงนี้จะเป็นนิ้วมือค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นแขนที่งอไปเป็นท่า เนี่ยค่ะ กอดอกอยู่ เสื้ออีกด้านก็จะเห็นนะคะ แขน งอเข้าประมาณนี้ โอเค จากนั้นก็จะเป็น อ่า เป็นริ้วนะคะ ริ้วสีชมพู มาประมาณนี้ จะมีรอยยับ เดี๋ยวเราใส่รอยยับคร่าวๆ แล้วก็ขีดริ้วสีชมพูลงมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ริ้วสีชมพูของเสื้อก็จะมาประมาณนี้นะคะ อีกด้านก็จะเป็นริ้วเหมือนกัน จะมีรอยยับหน่อยนะคะ หรือใส่รอยยับประมาณนี้ ได้เลย จากนั้นตรงแขน อ่า ที่กอดอกอีกด้านก็จะมีริ้วเช่นกัน โอเค มา จากนั้นเรามาลบเส้นล่างโดยประมาณก่อนนะคะ เราตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้ วาดตรงผมหน้าม้าที่ อ่า บังลงมาที่ใบหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าจะอยู่ บนสุดอย่างที่ครูพี่เพื่อนเคยบอกทุกครั้งว่า วาดส่วนที่อยู่บนสุดก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่ทับส่วนอื่นที่อยู่เป็นดีเทลข้างในเนาะ โอเค จากนั้นก็จะวาด ตัวผ้าคาดหัวนะคะ สัญลักษณ์ของหมู่บ้าน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ผ้าคาดหัว จากนั้นก็ เนี่ยค่ะ มาถมดำให้เห็นว่าผ้าคาดหัวกับ ตัว ตัวแผ่นโลหะตรงนี้มันจะติดกันแบบนี้ จากนั้นก็ผ้าคาดหัวก็จะดึงมา รอบหัวเลยค่ะ จะเห็นมาถึงตรงนี้ให้เราถมดำไปเลยเนาะ จากนั้นก็จะเป็นจอนแล้วก็เป็นหู ตรงส่วนที่เราร่างไว้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ จากนั้นวาดรูปหน้าก่อนนะคะ อ่า น่าจะประมาณนี้ คิ้วจะขีดขึ้นไปแบบนี้ จมูก และก็ปาก น่าจะคล้ายคุณพ่อเขาเลยนะคะนี่ โอเค จากนั้นก็ดวงตาค่ะ เนี่ยค่ะ ตาก็จะขีดขึ้นไปลักษณะนี้ ดวงตากลม ตาจะแหลมออกข้างหลัง ตาด้านนี้ก็จะเข้ามาส่วนด้านในแบบนี้ ขีด อ่า เส้นข้างสองเส้นนะคะ ข้างแก้ม เนี่ยค่ะ จากนั้นก็จะวาดผมขึ้นไป แหลมๆขึ้นไปแบบนี้นะคะ โอเค มา จากนั้นต่อที่ลำคอค่ะ ก็จะเป็นเสื้อ ปกคอเสื้อที่ตั้งขึ้นนะคะ มันจะบังลำคอให้เราวาดปกคอเสื้อด้านนอกก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ปกคอเสื้อด้านใน จะใส่ซิปไว้ลักษณะนี้นะคะ เสื้อก็จะเป็น อ่า เทาชมพูนะ หรือไม่ก็ดำชมพูนี่แหละ แต่ครูพี่เพื่อนจะพาถมดำในส่วนที่เป็นสีเทานะคะ นิ้วนะคะที่กอดอก นิ้วมือของโบรูโตะ นี่ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นแขนเสื้อมาแล้ว อ่า โอเค แขนเสื้อจะมีรอยยับ ตัวนี้จะค่อนข้าง บางคนอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ กับรอยยับ ครูพี่เพื่อนก็แอบงงอยู่ แต่ว่าต้องทำรอยยับไว้ก่อน แล้วเราค่อยทำตัวริ้วๆเนาะ จะได้ไม่งงมา ไปต่อด้วยกันค่ะ ก็จะวาด อ่า ตัว ริ้วสีชมพู อ่า ขึ้นมาลักษณะนี้ มันจะไม่ขีดเป็นเส้นตรงไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะดูไม่มีมิติ โอเค เข้าใจตรงกันเนาะ อ่า มาต่อที่ปกคอเสื้อค่ะ ก็ขีดลงมาเลยแบบนี้นะคะ เป็นตัวเสื้อ คลุมด้านนอก จากนั้นให้วาดสร้อยก่อนนะคะ แล้วก็วาดจี้ เพราะว่าจี้จะทับอยู่บนเสื้อตัวด้านใน เนี่ยค่ะ ก็จะวาดมือที่กอดอกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็แขนเสื้อ อ่า เนื่องจากดูจากการงอแขนนะคะ แขนเสื้อจะ จะอยู่ใต้มือหน่อยเนาะ เพราะว่ากอดอกอยู่ โอเค อ่า วาดริ้ว เสร็จแล้วลบทำความสะอาดเส้นร่างทั้งหมดค่ะ ต่อจากนี้จะเป็นการถมดำทั้งหมดนะคะ ก็จะเริ่มจากตรงเสื้อด้านในก่อน นะคะ ตรงคอเสื้อตรงนี้ อ่า จากนั้นก็เป็นเสื้อคลุมด้านนอกนะคะ โอ้ยเพื่อนก็จะถมดำไปเลย ลักษณะนี้นะคะ โอเค อย่างที่บอกค่ะ คือเราจะไม่ถมดำสนิทนะคะ จะเว้นช่องว่าง ไว้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อให้ภาพดูไม่แข็งเกินไปเนาะ โอเคมา แรงเงาต่อนะคะ เราจะก็จะถมดำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างๆด้านนี้ก็จะเป็นสีดำเช่นกัน ตัวริ้วก็คือสีชมพูนะคะ ใครที่อยากไประบายสีต่อก็ต่อได้เลย โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะคะ อ่า ถมดำตรงนี้อีก ส่วนที่เป็นเสื้อแขนเสื้ออีกข้างหนึ่ง และส่วนนี้ที่งอแขนเข้ามา โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โบรูโตะของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ